เอาแล้วผมวันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม อะไรก็ไม่รู้ใน Roblox เพราะว่าผมก็เพิ่งเล่นเกมนี้นะครับผมก็ไม่ทราบว่ามันมีอะไรบ้างนะแบบนี้ก็เห็นนั้นคนอื่นเขาเล่นกันก็น่าสนใจดีก็มาลองเล่นนะครับผมเริ่มกันได้เลยโอ้ เริ่มมาเอานินจาโหนินจาตัวนี้ไอ้วินจอยมา
จอยเหี้ยอะไร
จะมาเล่นแบบคนไหนกูเพิ่งเล่นอ่ะมึงเห็นมึงชวนกูอ่ะ
จริงอ่ะ
เออมา
ไม่อยากเล่นอะไรอ่ะ
ก็เนี่ยกูเล่นอะไรไม่รู้อ่ะแบบเป็นไงเมื่อวานเห็นเล่นอยู่เห็นมึงเล่นก็เลยเอ้ย เอาไงมึงอ่ะไอสัตว์เอาไงวะ โอ้โห น่ากลัวจริงๆไอบีสแนบดาเฮ้ยเห็นฟอเรนแบบฟอเรนเอ้าฟอเรนติโนชิชิชิ อะทุก วาย
เนี่ยแพลตินัมคุณในอุควิปเมนต์
ไม่รู้กูไม่รู้แบบอะไร
คุณแบบนี้เคยเล่นเปล่าวะ
ไม่รู้
Yo soy tu impostor, yo soy tu impostor,
โคตรพิ้วเลยอะโคตรพิ้วเลยตอนเนี้ย เอ้ยเอาวะเอาวะ
tripulante, info, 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 impostor. Yo soy tu impostor, yo soy tu impostor,
ปาเข้าไปอย่างเดียวเลยสัตว์พ่อมึง มา
tripulante, info, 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 impostor.
ฮ่าตายเลย คิดไม่มาวิน
น่าเบื่อก็พอได้อะน่าสนใจอยู่ ฟันคนทิ้ง
ไม่ เฮ้ยแต่กูยังไม่ตายเลยนะคุณจริงนะเนี่ยกูเล่นมาเนี่ยกูเห็นเขาพีพีเนี่ย
ก็ยังไม่ตายเหมือนกัน
ปึ๊บ เฮ้ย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  ชิ้นนี้ยิงแม่นอยู่
ไม่โดนฟันเลยว่ะ
ชิ้นนี้แม่นอยู่โอ้ยชิ้นนี้ยิงอย่างเดียวเลย
ตัดฉากความเร็วแสงอะเฮือ
เอา เอา เอามันตาย
โหมันโคตรเจ๋งเลยโหวิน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 ดูดิทำได้ไงเฮ้ยจริงนะพี่โคตรเจ๋งเลยใช่ไหมจริงด้วยจริงด้วย
อะไรวะเนี่ยโคตรเจ๋งเลย
ให้ฆ่าได้มันจะขึ้นแถบฆ่า
ใช่ ตอนนี้แล้วก็เหลือผมคนเดียวนะเพราะว่าไอ้นั่นมันไปขี้นะผมก็ ช่างมันนะวันผมก็เล่นได้นะเพราะว่านั่นแหละ เอาว่าเอาว่า ขนาดไหนก็เชียววะ
ไอ้สัส
วาย โอเคกูไม่ตายโอเคโอเค โอ้
อ๋อมึงอยู่รามสาม ตัดฉากความเร็วแสงอะเฮือ
<laughs> ไปเบิดสมองเอา
มึงจะหนีทำไมเนี่ยฮัลโหลหนีทำไมฮัลโหลหนีทำไมเนี่ยเลือดก็ไม่ลด ทุกคนนะผมไงใช่ไหมว่าทำไมผมถึงเงียบเพราะว่าฉากนี้คือฉากผมโคตรจริงจังเลยผมก็ขอโทษด้วยนะครับผมเรื่องนี้ก็เริ่มต่อเลยครับนะ
โอ้ย
มัน no one วินตอนนี้โคตร no one no god เลยวินกูฆ่าไป6 kill แล้ววิน เฮ้ย ถ้ากูตายกูปิดคลิปเลยอะ จริงๆนะ7 kill คมๆเดี๋ยววะ นั่น
เปลี่ยนความเร็วแสงเฮ้อ
โอ้ยแรงไอ้บ้า ตก เฮ้ยไม่ตายจริงเนี่ยว่าคลิปนี้ยาวแน่นอน วินว่ากูเล่นในมือถือจะมีคนดูไหมวะ ตายมึงอะ ไอ้ ไม่ตายกูไม่ตายกูอมตะจำเอาไว้
เอาละครับผมก็ตอนนี้ก็จบคลิปแล้วเรียบร้อยนะครับผมก็บอกเลยว่าคลิปตอนท้ายตอนผมตายมันหายนะ
โอ เทพเจ้าล้นเซิ ร์ฟ ท่านโหลดโปรมาแต่
ใจผมแตกสาลายเป็นล้านล้าน
ผมก็ ทั้งหมดนี้ก็ตัดในมือถือแล้วก็ตัดถ่ายที่มือถือเพราะว่าตอนนี้ไม่มีตังค์ซื้อคอมเองนะผมก็
ขี้เลย แล้วแต่ละขี้ก็
ขอโทษด้วยนะครับเรื่องการตัดต่อที่แบบอาจจะเด็กน้อยไปหน่อยแต่ว่าผมทำสุดฝีมือแล้วผมก็ขอบคุณสำหรับการรับชมนะผม
แตกอ่อน เป็นเสียงเสียงแล้ว ในที่สุดใจที่
หากมีอะไรก็กดไลค์กดติดตามด้วยนะผมขอบคุณครับ